ที่จะหลานเนี่ยนะครับไปช่วยเหลือออกจากบ้านมาได้จนกระทั่งสำเร็จ ก่อนหน้านี้ประมาณ 2 ปีครับก็คือได้ยินข่าวเหมือนมีข่าวลือออกมาถูกปล่อยออกมาว่าเฮียแกเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วจนกระทั่งวันหนึ่งนะครับ
แล้วเขารู้ได้ไงวะ
ไปส่งจดหมายที่บ้านของลูกสะใภ้ของเฮียที่ว่า แล้วปรากฏว่าแกเดินออกมาทักครับเขาก็ตกใจครับเพราะว่าเขาได้ยินข่าวลือว่าเฮียเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว แล้วก็ตกใจซ้ำสองไปอีกก็คือเห็นรูปร่างของเฮียเนี่ยผอมมากเพราะเมื่อก่อนเนี่ยหุ่นใหญ่กว่านี้ ดูเป็นคนเชื่องช้า แต่แกก็มีสติสัมปชัญญะนะครับแล้วสามารถเขียนจดหมายได้ ทีนี้พอเข้ามาทักเสร็จปุ๊บครับปรากฏว่าเฮียหมูเองก็ร้องขอครับให้ขอช่วยเหลือหน่อยได้ไหม
เออ คนทำร้ายพ่อแม่ได้นี่เนาะตกนรกอเวจีเนี่ย
เพราะว่าเคยรู้จักกันมาก่อนก็เลยรับปากโดยเฮียแกเนี่ยนะครับส่งจดหมายไปให้หลานเพื่อที่จะไปขอความช่วยเหลือให้พาตัวออกจากบ้านลูกสะใภ้
ไอ้พวกแบบนี้เมื่อไหร่มันจะหมดไปจากโลกมนุษย์สักที
ซึ่งตัวเขาเองก็รับเป็นคนกลางคอยประสานนัดแนะให้เพื่อที่จะช่วยเหลือจนกระทั่งสามารถช่วยได้สำเร็จนะครับ
ทำไมมีโลกมนุษย์แล้วทำไมต้องมีไอ้พวกเห็นต่างไอ้พวกสัตว์นรกพวกนี้
แล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเฮียเนี่ยเขียนจดหมายถึงหลาน2ฉบับนะครับส่วนเนื้อหาเนี่ยไม่รู้นะครับแต่รู้แค่ว่าจะให้หลานเนี่ยช่วยออกจากการถูกกักขัง
แล้วแกส่งออกไปยังไงวะ
การช่วยเหลือทางโทรศัพท์ก็มีการพูดคุยกับทางหลานจนกระทั่งท้ายที่สุดก็คือสำเร็จออกมาได้ครับ
เราเลยว่าจะตกติดนี่เพราะนั้นเข้าไปส่งจดหมาย
แล้วทำไมต้องพรางหน้าพรางตาต่างประเทศเขาไม่เห็นต้องพรางเลย
ไปครับ แล้วไปเจอ หุ่นแกจะใหญ่กว่านี้ตอนที่ปกตินะครับแล้วมาเจอช่วงแกหลังจะ
ต่างประเทศแล้วผิดก็คือผิดประจานมันนี่ไปเลย
แกจะ ช้า เป็นคนเชื่องช้า
นี่ต้องพรางหน้าพรางตา
เขาบอกเลยพูดอะไรช้าเหมือนคนแก่ก็สติสัมปชัญญะเริ่ม
เป็นอย่างนี้เนี่ย
ซึ่งตัวเฮียได้บอกว่าขอฝากจดหมายให้ส่งให้หลานที
ใช่ฝากจดหมายฉบับนี้ส่งให้หลานทีมันเป็นหลักฐานที่เขาสติสัมปชัญญะเขาเริ่มเขียนจดหมายนี้ได้แล้ว เขาก็
ขณะเดียวกันในเพจ Facebook อีซอขยี้ข่าว2นะคะมีการลงรูปที่อ้างว่าเป็นลูกสะใภ้ของเฮียหมูค่ะคนนี้แหละค่ะกับข้อความที่ระบุบอกว่า เผยโฉมหน้าสะใภ้งูพิษร่วมกันกับสามีซึ่งเป็นลูกชายแท้ๆสุมหัววางแผนฮุบทรัพย์สินทั้งหมดรวมมูลค่ากว่า100 ล้านบาทตั้งแต่วางยาใส่ในอาหารทุกมื้อนานร่วม2 ปีจนทำให้ผู้เป็นแม่กลายเป็นบุคคลที่ไร้ซึ่งความสามารถเพื่อต้องการเข้าไปทำหน้าที่เป็นผู้จัดการมรดก
แล้วก็ตีด้วย
และโอนถ่ายทรัพย์สินกว่า65 ล้านบาทเข้าบัญชีตนเองซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาได้จับพ่อกับแม่ไปกักขังแล้วแยกกันอยู่คนละห้องสุดท้ายแม่ยอมรับชะตากรรมกับชีวิตเช่นนี้ไม่ไหวตัดสินใจจบชีวิตคาบ้านที่ฉะเชิงเทรา
ซ้อมด้วย ขังไว้ในห้องด้วย
นอกจากนี้นะคะคนที่เข้าไป เห็นภาพนี้
ไม่น่าเชื่อเลยเนาะ
ก็แสดงความคิดความเห็นและที่สำคัญบอกว่าเพจไม่ควรจะเปิดหน้าแค่ลูกสะใภ้ของเฮียหมูเท่านั้นลูกชายแท้ๆควรจะเปิดด้วยนะคะแน่ นอนแหละคนก็อยากรู้ว่า แล้วทำไมลูกชายถึงทำแบบนี้กับพ่อกับแม่ได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็ต้องรอฟัง จากลูกสะใภ้แล้วก็ลูกชายด้วยว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรสำหรับกรณีนี้นะคะ
โอ้ไม่ต้องไปฟังเหตุผลมันหรอก
ในมุมเขาเองก็เหมือนกับว่าถูกกล่าวหาด้วยเหมือนกันเนี่ยนะครับกับประเด็นที่เกิดขึ้นแล้วคำถามเกิดขึ้นมากมายเลยว่าโอ้โหมันได้ขนาดนั้นจริง ๆ หรือเนี่ยนะครับคุณอรวรรณซูนทองเองเนี่ยวันนี้ลงพื้นที่ไปยังฉะเชิงเทราด้วยเหมือนกันนะครับก็ไปสืบหาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นด้วยเหมือนกันว่าโอ้โหฟังเรื่องราวตอนแรกเรายังตกใจอยู่เลยนะ
ใช่ค่ะ
ลูกชายแท้ๆเนี่ยทำไมร่วมกันกับลูกสะใภ้แล้วก่อเหตุทำกับพ่อกับแม่ได้ขนาดนี้เนี่ยนะครับคุณอโนไทยเนี่ยไปพูดคุยกับกำนันหนูครับหรือว่านายพงศพัฒน์นินโตครับ ก็เป็นกำนันในพื้นที่นะครับก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่เฮียหมูป่วยเนี่ยเขาคนข้างนอกเนี่ยรู้เพราะว่ามันมีช่างไปทำบ้านที่เฮียหมูที่เขากำลังก่อสร้างแล้วก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับเฮียหมูปรากฏว่าตอนนั้นเฮียหมูเนี่ย
ขนาดนี้เราไม่ต้องอะไรนี้แล้ว
ลิ้นแข็งพูดไม่ได้จากปกติคือพูดได้ปกติเนี่ยนะครับก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้ทราบว่าเฮียหมูเนี่ยป่วย พอเริ่มป่วยญาติเฮียหมูก็เริ่มเข้าไปพาไปเจอกับคุณหมอแต่ปรากฏว่าตอนที่จะพาไปหาหมอลูกชายกีดกันครับหลังจากนั้นไม่นานลูกชายเฮียหมูก็พาเฮียหมูกับภรรยาไปอยู่กับบ้านลูกสะใภ้ในเมือง ทำให้ชาวบ้านเขาก็ไม่ทราบข่าวกันอีกเลย พอถามว่าปกติลูกชายของเฮียหมูเนี่ยเป็นคนยังไง กำนันบอกว่าปกติลูกชายอยู่ในพื้นที่ก็เป็นคนดีนะช่วยพ่อทำงานเป็นลูกชายคนเดียวแต่พอแต่งงานมีเมียไปก็เปลี่ยนครับนิสัยเปลี่ยนชาวบ้านก็เลยเชื่อกันว่าคงมีการวางแผนร่วมกันเพราะสมบัติทั้งหมดยังไงก็ตกเป็นของลูกชาย
ลูกคนเดียว โอ
และในความคิดของชาวบ้านเนี่ยมองว่ายังไงเรื่องนี้
้ยพ่อแม่เขาจะอยู่กี่ปีไอ้กวักเอ้
ก็เป็นเรื่องจริง
ย
เพราะดูจากองค์ประกอบหลายๆอย่างแล้ว บวกกับการที่แกพยายามที่จะรื้อเรื่องนี้มาโดยตลอดนะครับแต่ไปปรึกษาใคร
ไม่อยากได้ส้นตีนเลยกับเขาอ่ะ
เขาก็บอกกันว่ามันไม่มีพยานอ่ะมันเป็นเรื่องของในครอบครัว
อยู่ในพื้นที่เขาก็เป็นคนดีนะจริงๆแล้วก็ไม่ได้อะไรคราวนี้พอเวลาไปมีเมีย ไปอยู่กับเมียไปอยู่กับอะไรมันก็เปลี่ยนไปได้นะคนเราบางทีเราก็ไม่รู้ตรงเนี้ยก็อาจจะมีใครวางแผนหรือมีใครยุอะไรหรือเปล่า ลูกชายเขาอยู่กับพ่อเขาก็ช่วยพ่อทำงานไปทำไฟไปอะไรอย่างเงี้ยพ่อก็ดูบ้างเป็นบางครั้งบางคราวก็ไม่ได้อะไรก็ลูกชายคนเดียวอ่ะสมบัติทั้งหมดจะไปไหนอ่ะ
ปัญญาอ่อนขนาดนั้นจะมาฆ่าพ่อฆ่าแม่ตัวเอง อีส้นตีน
อืม
มันก็ต้องตกกับลูกชายเขาอยู่แล้ว
โอ้ยเขาไม่ตายวันนี้ก็พรุ่งนี้เขาก็ตาย
ผมว่าถ้าความ คิดของชาวบ้านนะเขา
ไม่มีใครอยู่ครับฟ้า
มีพ่อ
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริง
ลูกชายคนเดียวถ้าพ่อแม่มึงตายไปมึงจะปรึกษาใคร
ถ้าเราดูจากหลายๆอย่างแล้วนะมันเป็นเรื่องจริง
มึงมีพ่อแม่อยู่ปรึกษามีเท่าไหร่
คือแก ก็พยายามที่จะรื้อเรื่องนี้อยู่มาตลอดแต่แกไปปรึกษา
เออ
ลูกชายคนเดียวถ้าพ่อแม่มึงตายมึงจะปรึกษาใครมึงมีพ่อแม่อยู่มีอะไร
ใครอ่ะ ก็ทุกคนบอกว่าไม่มีหลักฐานไม่มีพยาน
มีเพื่อปรึกษา
เพราะเรื่องนี้มันนานมาแล้ว
ยังไงก็เสร็จมึงหมดอยู่แล้ว
อีกคนหนึ่งที่คุณอโนไทยได้เจอนะครับก็คือ
เขาจะทำให้ใครเขาทำให้มึงเขาเหนื่อยก็เหนื่อยเพื่อมึงเหนื่อย
ทางผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 ครับคุณธนกิจถนอมทรัพย์นะครับก็เล่าเรื่องราวไว้อย่างละเอียดเช่นเดียวกันนะครับ
มึงคิดไม่ได้ มึงไม่
สมอง
ในฐานะ
ได้เมีย
ไง
ที่ให้คำปรึกษาช่วยเหลือตัวของผู้ใหญ่
นั่นเหรอ
ไม่ใช่หรอกมันก็เหมือนนะคนบางคนนั่นแหละหวังแต่ฮุบ
ธนกิจเนี่ยยืนยันว่าสิ่งที่เฮียหมูพูดเนี่ยเป็นเรื่องจริง 100% นะครับโดยเฉพาะที่ชาวบ้านรับรู้ช่วงที่เฮียหมูโดนวางยาครับก่อนที่จะย้ายไปอยู่บ้านลูกสะใภ้แล้วก็ยืนยันอีกเรื่องหนึ่งก็คือญาติญาติชาวบ้านมีความพยายามในการติดต่อขอไปเจอกับเฮียหมูที่บ้านของลูกสะใภ้แต่ติดต่อไม่ได้
เอานั่นแหละมันก็เหมือนอย่างว่านั่นแหละ ตีนอะไรก็ไม่ได้ทำมา
ประกอบกับเรื่องราวที่เฮียหมูเล่าอะครับ
อย่างนั้นเนี่ย
หลังจากที่ช่วยเหลือมา
ไม่แตกต่างอะไอ้นี่ก็โลภเกินเหตุ
ได้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มาอยู่ที่บ้านลูกสาว
ทั้งที่สมบัติเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะ
ก็เล่าเหมือนกันทุกครั้ง คือไม่มีแกว่งไปเรื่องอื่นเลยอะ
อันนี้นะปกติแล้วเนี่ยถ้าพ่อแม่มันตายสมบัติจะตกไปเป็นของใครเนี่ย
เหมือนเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ฝังอยู่ในหัว และมีสถานที่ที่เกิดเหตุยืนยันชัดเจนนะครับ
ไม่ตายก็เป็นของมันอยู่แล้วตายก็เป็นของมัน
เออมันก็เป็นของมันอยู่แล้วเนี่ยไอ้หน้าเหี้ย
ส่วนเรื่องที่อยู่ ระหว่างตอนที่อยู่บ้านลูกสะใภ้ พวกตนเองเนี่ยยืนยันไม่ได้ เลยไม่สามารถยืนยันว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นที่บ้านลูกสะใภ้เนี่ยเป็นจริงหรือเปล่า
ดูไหมเนี่ยพ่อแม่เจ้าของเนี่ย
คือในมุมหนึ่งของผู้ใหญ่บ้านก็บอกแบบนี้เหมือนกันกับคุณอโนไทยบอกว่าก็ต้องฟังฝั่งนั้นด้วยเหมือนกันนะครับฝั่งนั้นเนี่ยต้องรีบออกมาชี้แจงนะ
มึงได้ไปเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวไหม ไอ้ชิบหายเห็นแล้วมันเคี้ยว
เรารู้แค่เรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนที่จะถูกพาไปรักษาตัว
พ่อแม่ผู้หญิงก็รวมหัวด้วยนะ
กับรู้เรื่องราวตอนที่เราได้
อ้าว
พาเขากลับมาอยู่ที่บ้านแล้ว
คนมันหวังทรัพย์สมบัติอย่างเดียวมันไม่ได้มาหวังที่ว่า
แค่ช่วงนี้ แต่ระยะทางใน2 ปี
จะดูแลกันยามเจ็บไข้ได้
ที่หายไป
เอ้า
ป่วยซะที่ไหนล่ะ
ไปเปียกน้ำตรงไหนมาอีกแล้วเนี่ย
ชาวบ้านหรือในสังคมตรงนี้ คือเราไม่รู้ว่าความอยู่เป็นยังไง
หืม
อืม
ตลอดระยะเวลา2 ปีเนี่ยคือไม่ให้พบ
ขนแข็งขนแห้งมา
ญาติพี่น้องติดต่อไปนะไม่ให้พบ ช่วงปีแรกๆติดต่อได้